อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ วันนี้เอ็ดมาทำเมนู เมนูง่ายๆ กับลาบไข่ต้มค่ะ เผ็ดเผ็ดแซ่บแซ่บเข้ากันมาก ไปเริ่มทำขั้นตอนแรกกันค่ะ เปิดไฟตั้งหม้อ ใส่น้ำลงไปในหม้อค่ะ ตามด้วยใส่เกลือหนึ่งช้อนโต๊ะ หลังจากนั้นคนให้ละลายค่ะ พอน้ำเริ่มร้อนเริ่มเดือดแล้วใส่ไข่เป็ดลงไปค่ะ ใช้ไฟกลางในการต้มนะคะ หลังจากนั้นจัดเวลาในการต้ม ห้า นาทีค่ะ ถ้าอยากให้ไข่แดงอยู่ตรงกลางเราต้องคนประมาณนี้นะคะ เตรียมวัตถุดิบทำลาบค่ะ นำหอมแดงมาหั่น หั่นประมาณนี้นะคะ หั่นเสร็จแล้วเอาไปพักไว้ก่อนค่ะ ต่อมาตามด้วยผักชี หั่นประมาณนี้นะคะ หั่นเสร็จแล้วเอาไปพักไว้ก่อนค่ะ ตามด้วยผักชีฝรั่ง หั่นเป็นชิ้นเท่าๆกัน หั่นเสร็จแล้วเอาไปพักไว้ก่อนค่ะ ต่อมามะนาว นำมาผ่าเป็นสามส่วน เตรียมเสร็จแล้วเราไปยกไข่กันค่ะ นำน้ำแข็งมาใส่ในถ้วย ตามด้วยน้ำ หลังจากนั้นตัดไข่ใส่ในน้ำเย็นเลยค่ะ ไข่เริ่มเซ็ตตัวแล้ว เรามาปอกเปลือกกันค่ะ ปอกไข่เรียบร้อยแล้วค่ะ จากนั้นนำไข่มาผ่าครึ่ง ผ่าครึ่งเสร็จแล้วนำมาตัดแบ่งส่วนให้เป็นประมาณนี้นะคะ เรียบร้อยแล้วก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ เราไปทำลาบกันค่ะ ใส่น้ำปลาสามช้อนโต๊ะ ตามด้วยมะนาวหนึ่งลูก ตามด้วยน้ำตาลทราย ข้าวคั่ว พริกป่น จากนั้นคลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ แซ่บซีดมากค่ะ ชิมรสชาติเรียบร้อยแล้วตามด้วยหอมแดง ผักชี ผักชีฝรั่ง จากนั้นคลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ คลุกเคล้าเข้ากันดีแล้วใส่ไข่เป็ดลงไปค่ะ จากนั้นคลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ ขั้นตอนนี้คลุกเคล้าเบาๆนะคะ จากนั้นตั้งทิ้งไว้ให้ไข่เซ็ตตัวค่ะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ พร้อมเสิร์ฟ ลาบไข่ต้ม แซ่บๆ อร่อยหอมๆ ไข่แดงเยิ้มๆ ทำง่ายรสชาติจัดจ้าน แซ่บซีดโดนใจเลยค่ะ เห็นแบบนี้แล้วทำไม่ยากใช่ไหมคะ ลองทำตามกันดูนะ